มีน้ำชาด้วย มีกลิ่นของชา แปลกมาก ข้างในเขาจะเป็น กุ้ง กุ้งเยอะมากเลยค่ะ อร่อยดีนะคะ
ตกใจเลย
เนาะ
โอ้โหซาลาเปา ซาลาเปาไส้ไหลนะครับโอ้โหไส้ดูโอ้โหเป็นน้ำเลยโคตรลาวาสุดยอด
ซาลาเปาไส้หมูแดงนะคะดูไส้แน่นๆเลย ไส้ทะลักเลยค่ะ เขาให้ไส้เยอะมาก ซาลาเปาไส้หมูแดงเขานะคะ แป้งบาง ไส้เยอะนะคะ รสชาติแบบจีนเนื้อหมูชิ้นใหญ่ ไม่จัดเกินไป มาชิมขนมจีบกุ้งชิ้นโตกันค่ะ จิ้มจิ๊กโฉ่วและพริกทำให้ไม่เลี่ยน อืม ขนมจีบกุ้งชิ้นโตคือดีฟิน มีกลิ่นน้ำมันงาด้วย แล้วก็มีเนื้อกุ้งเยอะ แป้งบางนะคะ จิ้มกับจิ๊กโฉ่วและพริกทำให้ไม่เลี่ยน แล้วก็